สวัสดีครับ น้องชาย
ครับ
โอ้โห เราสูงร้อยเท่าไหร่ครับคือคิริส
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามครับ
ร้อยแปดสิบสามเป็นไงบ้างครับกับไฟท์ที่สองในมวยรอบ
ครับ
RWS RajadamnernWorldSeries
ก็ไฟต์นี้ก็เจอซาจาดครับก็
เจอซัจจาร์ดวินัมมวยไทยเขาเองก็เป็นแชมป์ราชดำเนินเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ฝีมือดีครับไม่ธรรมดาครับซาจาดนักชกชาวอิหร่านคนนี้
เรา ชาวอิหร่าน เราเคยมาชกไว้ไฟท์หนึ่งแล้วในมวยรอบนี้
ครับ
สามยกกับห้ายกมันแตกต่างยังไงบ้างครับ
ก็สามยกมันไม่มีแบบที่ชิ่งอะไรมันต้อง
อืม
ใส่เลยครับยกแรกก็ต้องต่อยต้องใส่กันเลย
ไม่มีฝีมือ ไม่มีดูเชิง ไม่มี
ใช่ครับ
เล่นกัน
ใช่ครับ
สามยกก็คือต้องเอาจริง ๆ เลย
ใช่ครับ
ให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกตรงนี้มันเราวางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็พอเริ่มยกที่หนึ่งก็ต้องเดินออกอาวุธเลยครับต้อง
อืม
เอาความได้เปรียบไปก่อนครับครับ
เอาถ้าเกิดยกแรก ยกแรก เราคะแนนนำยกต่อไปก็ทำให้เราชกง่ายขึ้น
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ เจอกับซัจจาร์ด
ก็น่าต้องเดินติดๆแล้วก็ต้องแก้กันบนเวทีด้วยครับเพราะว่าเขาก็ฝีมือดีด้วยครับ
อืม แล้วก็สามยกกับการที่เราเป็นมวยเข่าอาชีพเนี่ย เราคิดว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีนะเพราะว่าต่อยมาหลายหลายครั้งแล้วครับช่วงหลังนี้
อืมสามยกเราก็ต่อยบ่อยเลย
ครับ
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไม่น่าไม่น่ามีอะไรเป็นปัญหา
ใช่ ใช่ครับ
หลักๆเลยที่เราเตรียมมาสู้กับทางด้านซัจจาร์ดครับ
ก็มีเตรียมศอกมา
อืมมีศอกด้วย
ครับ ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้มีโอกาสตีถึงน็อกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ได้แต่แต่เขาก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับว่าซาจาดฝีมือดีด้วยครับ
อืม อ๋อ เราก็พยายามจะทำให้เต็มที่นะ
ครับ
เราคาดหวังกับอะไรกับมวยรอบนี้บ้างครับ
ก็ยังครับเอาไว้ผ่านไปทีละไฟต์ก่อนครับ
อืม ขอให้ผ่านไฟต์ต่อไฟต์
ครับ
แต่แน่นอนแชมป์มาใคร ทุกคนก็ต้องหวังอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าไฟต์ต่อไฟต์
ใช่ครับ
ทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ครับฝาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพรุ่งนี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอโชคดีครับผมครับ